ตะกี้พ่นไฟไปถ่ายไม่ทันครับ
เจเมลทันเห็นไหม
โอ้และและกี้มิวเห็นไหมมาเขาเอ้ยเอ้ยมาเร็ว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  มาแล้ว กอซิล่าพ่นอะไรครับเบบี
พ่นไฟ
เฮ้ย
ชอบไหม
มันพ่นไฟด้วย
มาอีกแล้วนะจะมาอีกแล้ว
คอยาวมากเลย
เห็นคอมันเลยเหรอ จะมาอีกแล้วนะไดโนเสาร์อ่ะ
เราอยู่ที่ไหนชินจูกุ นี่ครับอยากรู้ว่าร้านตรงนี้ร้านอะไรเนี่ยร้านตรงเนี้ย
ร้านอาหารไทย
เดินเอาเอาสีรองเท้า เอาเอาอีก
อ่ะร้องต่อร้องก่อนสิยังไม่เสร็จ
วาวีสเวปัสซีเวนเดนเอา เวนเดนเอา เวนเดนเอาวาวีสเวปัสเวนเดนเอาเอาสีรองเท้า
<laughs> หันมาสิ
เข้ากับชุดพอดีเลยอ่ะ เข้ากับชุดพอดีเลยเนาะ
เข้ามาก เรามาที่ไหนกันครับเบบีไหนอธิบายให้ป๊าป๊าฟังหน่อย
เป็นทำไม เป็นทำไม
เรามาที่เจแปน ตอนนี้เราอยู่ชิบูย่า นู่นไงที่เราฟังแรปกันฝั่งโน้นนะ มาญี่ปุ่นครบรสเลยครับทั้งหนาวทั้งร้อนทั้งเย็น ทั้งฝน